One, two, three.
สายไปหรือเปล่า มีคำถามที่เป็นจริงถ้าวันนั้นเราทำแบบนั้นแล้ววันนี้จะเป็นอย่างไร
สายไปหรือเปล่า
สายไปหรือเปล่า
กี่เที่ยวแล้วที่ต้องเสียดายรู้อย่างนี้จะทำยังไง รู้อย่างนั้นฉันไม่บายบาย
คิดแบบนั้นคิดแบบนั้นถ้าฉันได้ย้อนกลับไปอยากแก้ไขสิ่งที่มันแล้วมา
มัวแต่คิดแบบนั้นมัวคิดแบบนั้นก็คงไม่ได้อะไร ทำไมแอบย้อนเวลา
เธอต้องเสียใจที่ทำลงไปดีก็เสียใจที่ไม่ทำอะไรคงต้องเสียใจที่ปล่อยให้โอกาสเพียงครั้งเดียวต้องหา
เสียใจพูดยังไงแค่หัวใจไปไปไม่มีคำว่าสายไม่พ้นที่มากับคนของเรา
It's never too late. It's never too late. It's never too late.
เสียดายหรือเปล่า ที่ไม่อยากรักก็ไม่พูดไปที่มัวแต่คิดไม่กล้าบอกเขาอาจจะต้องเหงานั่งมองดูเขาเดินจากไกล
คิดแบบนั้นและคิดแบบนั้นถ้าฉันได้ย้อนกลับไปอยากแก้ไขสิ่งที่แล้วมา
ก็มัวแต่คิดแบบนั้นมัวคิดแบบนั้นก็คงไม่ได้อะไร ทำไมแอบย้อนเวลา
เธอต้องเสียใจที่ทำลงไปดีก็เสียใจที่ไม่ทำอะไรคงต้องเสียใจที่ปล่อยให้โอกาสเพียงครั้งเดียวต้องหา
เสียใจพูดยังไงแค่หัวใจไปไปไม่มีคำว่าสายไม่พ้นที่มากับคนของเรา
เธอต้องเสียใจที่ทำลงไปดีก็เสียใจที่ไม่ทำอะไรคงต้องเสียใจที่ปล่อยให้โอกาสเพียงครั้งเดียวต้องหา อยากจะเสียใจพูดยังไงแค่รักหัวใจและมันไปไม่มีคำว่าสายในหัวที่ไหนมันตรงของเรา
สวัสดีครับ ครับพวกเราสองคนนะครับ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเฟิร์สครับ
ข้าวตังครับ มันมากครับเมื่อกี้มันมาก
ใช่
มันจนลืมเต้นนิดนึง
คุณไม่ต้อง
หรือว่าผมไม่หยุดเต้นเลยเมื่อกี้
คุณเต้นแล้วคุณเต้นแล้ว
ผมน่าจะเต้นทั้งเพลงแล้วครับผมไม่ลืมแน่นอน
คุณเต้นแล้วคุณเต้นแล้ว ไม่ลืมไม่ลืมผมการันตีว่าคุณไม่ลืม
ครับผม <laughs> ครับผมมันมากตื่นเต้นมากๆครับ ครั้งนี้ฮอใหญ่กว่าเดิม
อุ้ยคุณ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  เรามีผู้ชมที่อยู่ที่นี่แล้วเรายังมีทาง live streaming อยู่ด้วย เราทักทายเขาด้วยดีไหม
อ่าได้ครับเพื่อนผมจะรับบทพูดภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวผมแปลไทยให้ครับ
เอาสิ
ยังไงยังไง
คุณพูดก่อนสิภาษาไทยอ่ะ
สวัสดี ครับ
Hello International fans ครับ
พวกเราตื่นเต้นมากๆครับ
We are so excited. พอแล้วเดี๋ยวผมพูดเองดีกว่า So for international fans who coming today and watching the live streaming now, we hope you enjoy the show today and
อ๋อ อ๋อ เขามีมุกเขามีมุกเตรียมมา
โอ้ย
อันนิดหนึ่งนิดหนึ่งไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินนิดหนึ่ง
อ่าอ่าอ่าลองลองเล่นดูก่อนนะ
อ่ะ
And please make your heart available for us because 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 because
เยอะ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 
we want to get inside your heart. Hey.
ดีก่อน น่ารักไหมครับ เห็นไหมไม่ต้องเขิน
เออครับ
ครับก็ อะไรนะครับ
โอเค โอเค we love you all นะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างคุณเพลง Never Too Late ที่ผ่านมา
อ่ะ พูดถึงเพลง Never Too Late ครับที่เราเลือกมาเนี่ยเพลง Never Too Late เนี่ยถ้าเอ่อหลายๆคนอาจจะเคยฟังหรือหลายๆคนอาจจะไม่เคยฟังครับเป็นเพลงที่ตั้งร้องประกอบในซีรีส์ ห้าห้าหนึ่งห้า ครับ Never Too Late ครับผมใช่ก็เหมือนจะยังไม่เคยร้องที่ไทยเนอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ก็เลยหยิบเอา Never Too Late เนี่ยมามา rearrange ดนตรีใหม่ให้มันมีความ
Soul อาร์ แอนด์ บี
มีความฟังฟังหน่อย
ใช่ คือผมยอมรับเลยว่าวินาทีแรกที่เขาตังบอกผมว่าเขาจะ rearrange เพลงนี้เป็นแบบ Soul อาร์ แอนด์ บี ผมไม่เข้าใจว่าแนวเพลง Soul อาร์ แอนด์ บี คืออะไร ผมเนี่ยก็เลยต้องกลับไปทำการบ้านครับ อย่างหนักเลย
ครับ
ด้วยการ search Google ว่าแนวเพลง Soul อาร์ แอนด์ บี เนี่ยมันคืออะไร
ได้คำตอบมาว่า
R
คือ
Rabbit
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ครับผมได้ได้ยิ้มได้ยิ้มได้ยิ้มมุมปาก
อ่าพอเป็นเป็นมุกพอได้ยิ้ม
ได้ยิ้มมุมปากพอได้ยิ้มครับครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ Never Too Late เวอร์ชันนี้แล้วก็เอ่อเพราะพวกเราเนี่ยสนุกมากสนุกมากจริงๆครับก็อยากเสริมอะไรไหมครับ
ครับ จริงๆ ผมต้องบอกว่า Never Too Late เนี่ยเป็นเพลงแรกของข้าวตังด้วยที่ ผมขอพูดเลยแล้วกันในฐานะแฟนคลับเบอร์ศูนย์ผมเนี่ย ได้มีโอกาสฟัง demo เป็นคนแรก
ครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าวิวที่หนึ่งใน YouTube คือผม วิวที่หนึ่งล้านก็ยังคงเป็นผม เพราะผมฟังสองรอบ จังหวะกลองต้องมาแล้วครับตอนนี้ โอเค
พอได้ยิ้มมุมปากอีกครับ ก็ครับก็ต้องขอบคุณคุณมากเพราะว่าตั้งแต่เพลงปล่อยออกมาเนี่ยคุณก็เป็นคนแรกๆที่ช่วยแชร์เลยครับผมก็
ครับ พูดถึงเพลงถัดไปกันดีกว่า
เอาเลยเหรอ
เอาเลยดิ
เอาเลยไหม
ไม่ใช่ เอาเลยไปร้องไปแล้ว
ร้องไปแล้ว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 ครับ <laughs> อ่ะเพลงต่อไปเนี่ยก็คิดว่าหลายๆคนจะน่าจะเคยได้ฟัง
ครับ
หรือหลายๆคนอาจจะมีเพลงนี้เป็นเพลงโปรดในใจครับผมพวกเรามากับเพลงที่มีความคลาสสิก
คลาสสิก
ครับแล้วก็เอ่อ mood and tone เนี่ยอบอุ่นมาก
ใช่ครับ คือถ้าพวกเราถามทุกคนว่าทุกคนรักพวกเราไหม ทุกคนจะตอบว่า พวกเราก็รักทุกคนเหมือนเคยครับ ยิ้มที่ดูสดใส กับหัวใจที่อ่อนหวาน ท่าทางเธอแบบนั้น ดูเท่าไรไม่เคยเบื่อ แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร เธอยังคงสดใส ได้อย่างเหลือ เชื่อ
เสียงหัวเราะ ในวันนั้น ฉันยังจำถึงวันนี้ นึกที่ไร รู้สึกดี และดีทุกๆเมื่อ แม้เวลา จะพ้นไป นานสักเท่าไร ก็ไม่เคยมีวันไหน ที่ฉันจะเปลี่ยน ต่
ต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้ใครจะสวยเท่าไหร่ รู้ไหม ว่าฉันเฉยเฉย
ก็เพราะว่าเธอน่ารัก ทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันคงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย
ทุกอย่างฉันดูเหมือนฝัน
แต่เราได้พบกัน
เธอเติมให้ฉันเต็มโดยไม่ต้องเติม แม้เวลา จะพ้นไปพ้นไป นานสักเท่าไร
เท่าไร
ไม่เคยมีวันไหนที่ฉันจะเปลี่ยน เลย ต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไร เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้ใครจะสวยแค่ไหน รู้ไหม ว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกวันจนไม่ ใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย
ช่วยกัน ช่วยกันร้องกันนะครับทุกคน ฮุกต่อไป
เพราะว่าเธอน่ารักขึ้นทุกวันจะไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย ฉันก็คง ต้องบอก
และฉันก็คงต้องบอก ฉันรักเธอ รักพวกเธอเหมือนกันนะจ๊ะ